แตงกวา สวัสดีครับ อยู่กับผมตาตีกินโชว์ มื้อนี้กินยำนะ มีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าให้กินยำ ยำอะไรก็ได้ นะ จริงๆผมว่าจะเอาแบบหลายๆยำไปรวมกันนะ มันจะได้แบบเป็น มันจะได้เอาใจบางทีคนชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไง มันจะได้เป็น คนละยำอะไรเงี้ยเนาะ แต่มันก็ทำไม่ได้ไง เราคนดีไม่ใช่คนละยำนะ วันนี้ไม่มีคำคมไม่มีอะไรนะ กินได้กินนะครับ ไม่มีข้าว แตงกวา ผักกาด ผมรู้แล้วอันนี้คืออะไร ตั้งแต่วันนั้นที่ไม่รู้อะถั่วพู จริงๆก็รู้แต่มันลืมนะครับ อร่อยอยู่นะ อุ้ย ลองกินวันนั้นหนักมันดิ ถั่วมันทุกเม็ดนะ วันนี้ไม่มีคำคมนะ อื้อหือ โคตรจะกรอบ สดๆจากสวนนะครับ ว่าจะเอายำสบายนางยำตีนไม่มีนะครับ มีแต่ยำหมูยอ ไม่มีข้าวครับ หอมนี่โคตรฉุนเลย กินเข้าไปขึ้นจมูกแล้ว ได้ ยำไม่ค่อยเยอะเลยผักโคตรเยอะเลยมันเนี่ย กัดผักสะใจมากอะ มันกรอบ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ไม้นะถ้าใส่ไม้นะโหหูแตกอะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่แชร์เดี๋ยวมีของรางวัลแจกนะ จับฉลากหรือว่ายังไงยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เพื่อเล่นเกมหัวร้อน ถ้าคลิปนี้มีแค่หมูนะหืมกรอบทั้งคลิป ปวดกรามแน่ มันเป็นสไตล์นะที่ว่าต้องกินแบบคำใหญ่ๆเต็มปากเนี่ยมันดูแบบสะใจดีอร่อยดี อืม แต่เวลาผมกินกับญาติผู้ใหญ่ผมก็อีกแบบนึงนะ สงบเสงี่ยมเลย จะมีร่างสองนะ อันนี้ร่างแรกนะ เต็มเกินว่ะ ไม่มีข้าวเหนียวนะ ไม่คือว่ะใช่ไหมกินยำกับข้าวเหนียวมันดูยังไงไม่รู้นะ กินกับ กับเหล้ากับเบียร์กับแก้มอย่างเงี้ย หมดว่ะ ว่ามือนะ มะเขือเทศกิน แล้ว ผิวพรรณดีนะ ไม่รู้จริงเปล่า ผมก็กินบ่อยนะหน้าผมไม่ดีสักทีเลย แต่ผักผลไม้กินนะมีประโยชน์ เดี๋ยววันไหนกล้าๆนะครับหรือว่ามีคนถ่าย มีคนถือกล้องถืออะไรผมว่าจะเดินกินนะนั่งกินแม่งเมื่อยว่ะ จริงนะ อยากลองเดินกิน ถ่ายแม่ง ถนนคนเดินเงี้ยซื้อไปกินไปเงี้ยเนาะสักสิบนาทีสิบห้านาที ได้เหรอ ต้องดูต่อมความกล้าด้วยทำงานเปล่า ถ้าไม่กล้าก็ ก็ไม่กล้า กินมาตั้งนานเพิ่งเจอหมูยอนี่เน้นๆ มันอาจจะมีเสียงแจ๊บบ้างนะครับเพราะปากผมใหญ่นะครับ คือปากใหญ่เวลาเคี้ยวมัน เพราะว่ากินแจ๊บมันก็ดีนะเสียงดังดีสะใจ นะครับ ถ้าไม่มีเสียงอะไรเลยดูอย่างเดียวมันไม่ได้ฟังมันแปลกๆอ่ะ ต้องดูด้วย ได้ยินเสียง กินด้วย ได้ลม ผักไม่หมดนี่ไม่เป็นไรครับจะยำหมด อืมตัวกูเกือบหมดไป แค่นี้ หมด โอเค โอ้สิบสองนาทีอ่ะดีแล้ว โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ส่งคอมเมนต์มาให้ผมไปกินอะไร หรือว่าจะให้กิน ยำก็ระบุชื่อมาเลยเดี๋ยวผมจัดให้แต่ถ้ามันซ้ำก็อาจจะ เว้นระยะไปสักหน่อยนะครับโอเคถ้าเกิดเป็นสมมติอันนี้ยำ อยากให้กินแบบข้าวอะไรเงี้ย ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอะไรเงี้ยส่งส่งมาได้นะครับส่งมาได้เมนูเส้นอะไรก็ได้ หรือให้ผมทำกินเองก็ ก็ก็ส่งมาแต่จะได้หรือเปล่ายัง ต้องดูต้องดูโอกาส ดูเวลา โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์สวัสดีครับ